คนเปียก เปียก สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Malihom คนไทยในแคลิฟอร์เนียนะคะ ทุกคนวันนี้ค่ะจะพาไปที่ หาดมาริบูค่ะทุกคนซึ่งเป็นหาดที่มหาเศรษฐีนะคะของโซน แคลิฟอร์เนียโซนลอสแอนเจลิส County นะคะที่มีมหาเศรษฐีที่อาศัยอยู่เยอะมาก ๆ เลยค่ะ แล้วเป็นชายหาดที่สวยงามทางด้านทิศตะวันตกของลอสแอนเจลิส County นะคะ แล้วก็ห่างจาก ตัวเมือง downtown ของลอสแอนเจลิสประมาณ 48 กิโลเมตรหรือ 3 30 ไมล์นะคะ ซึ่งไม่ได้ไกลมากเลยนะคะทุกคนเราบูนะคะ วันนี้เรามามาริบูนะคะ เพราะว่า เรามาส่งลูกสาวแฟนค่ะ ไปที่ฮาวายนะ มาส่งที่ LAX Airport เราเลยมาฮาริมาริบูเลยค่ะ เพื่อที่จะมาทานอาหารเช้ากันค่ะ เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกรอบค่ะ Oh, beautiful. The moon still there. Big moon นะ แย่ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็มาถึง beach. What's beach, my love?
Zuma Beach.
What?
Zuma Beach in Malibu.
Zuma.
Come on.
Zuma Beach.
Yes. Say it.
Zuma.
Just say it. Yes.
Zuma Beach in Malibu นะคะทุกคน
Yes.
ก็เรามาพักนะคะ มาพักคือตอนนี้ร้านอาหารยังไม่เปิดมันเช้ามาก What time now, my love?
<laughs>
7
7:15 in the morning. It's cold.
7:15 นะคะ7โมง
Mhm.
15 นาทีนะคะ มันเช้ามากค่ะ ซึ่งเราจะไปทานอาหารเช้านะคะที่ What restaurant we will go?
The Paradise Cove
เราจะไป
Beach Restaurant.
เรา booking ร้านอาหาร The Paradise Cove ใช่ไหม
Yeah. They may not even open the lot until 8.
ตอน 8โมงเช้านะคะทุกคน แล้วทีเนี้ย <laughs> มันเช้ามากเราก็เลยมาเดินรอบๆ beach นี้นะคะ ซึ่งมาลิบูอย่างที่บอกค่ะ ที่มาลิบูนี่คือมีดาราฮอลลีวูดหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ มาพักที่นี่แล้วที่นี่ราคาแพงมาก ๆ ค่ะทุกคน แล้วก็มีพวกมหาเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยมาพักที่นี่เยอะแยะเลยเพราะว่ามันเป็นแบบเทือกเขานะคะ เมื่อ 2 ปีที่แล้วอ่ะทุกคน2 ปีที่แล้ว have burn here เนาะ have fire
Yeah, up in the mountains there, yeah.
ค่ะก็ดูร
Bad fires there 2 years ago.
อบๆ นะคะเมื่อ 2 ปีที่แล้วอ่ะมีไฟไหม้ค่ะทุกคนก็ แต่ว่าผู้คนก็ยัง คนรวยอ่ะเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะก็ที่นี่สวยงามนะคะ ในส่วนของบ้านพักตากอากาศของคนรวยนะคะ ก็จะอยู่บนเขาค่ะทุกคนแล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นทะเลนะคะ ทุกคนก็ มา relax ได้ดีเลยค่ะ ก็ถ้าไกลจากบ้าน how far from our house my love?
Oh, about an hour and 20 minutes.
1 hour and 20 one
Depending on traffic, it could be longer.
1 ชั่วโมง
Yeah.
20 นาทีประมาณนั้นนะคะ ถ้าขับจากบ้านเรานะ แต่ว่าสมมติถ้ามาจากLA เลยนะคะ ที่เมือง LA ที่ airport ที่เรามาขับรถมาประมาณ 40 นาทีค่ะ ซึ่งช่วงเช้านะ <laughs> ช่วงแต่เช้ามืดนะ รถไม่ติดค่ะ แต่ว่าสมมติถ้าคุณมาสายๆอ่ะ LA รถติดมากเลยทุกคน <laughs> Right, my love? LA
Yes.
very very busy city.
Not yeah, not today.
<laughs> No, I mean like a very busy city and traffic in the world.
<clears throat> Yeah. Yeah.
<laughs> Top 5 in the world, top 10 in the world.
Yeah.
ก็รถติดมาก ๆ ค่ะ ถ้ามาช่วงสาย ๆ นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าถึงไป restaurant แล้วเรามาดูทิวทัศน์ที่ restaurant อีกทีนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสวย ๆ แถว ๆ นี้ก่อนนะคะ ก็ถึงร้านอาหารแล้วนะคะ ร้านนี้เราไม่ได้นานมานานแล้วค่ะทุกคนประมาณเกือบ2 ปีแล้วอะเดี๋ยวเราพาไปเดินดูรอบๆของร้านก่อนนะคะทุกคนจะมี beach ที่นี่รู้สึกว่าจะสวยอยู่นะ
I got to the beach.
อันนี้อาจจะเป็นสำหรับที่จอดรถนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดู beach รอบๆค่ะเฮ้ย <laughs> ทำไมเรารู้สึกหนาวเนี่ย ตอนนี้8 โมงเช้านะคะ8 โมงเช้าแล้ว หลังจากที่เราไปไลฟ์สดที่อีกที่หนึ่งนะ ตรงนี้จะสวยกว่า เราน่าจะมาไลฟ์สดตรงนี้ดีกว่าเนาะ บรรยากาศของร้านนะคะ ร้านก็จะสวยเลยล่ะค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่เราก็จะมีสะพาน Good morning. <laughs>
We're not missing out.
Look nice. โอ้ยตอนเช้านี่แบบโซนตรงนี้สวยกว่าที่เรา ไลฟ์สดเมื่อกี้นะ นี่สวยดีอ่ะ คนดูสิ อันนี้ก็จะเป็นทางร้านอาหารนะคะ ที่เราจะมาทานวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวิวชมวิวสวยงามเลยละค่ะ แนะนำร้านเดี๋ยวเราจะลงชื่อร้านอาหารใต้คลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เผื่อใครได้มานะคะ ก็แนะนำร้านนี้นะ ก็จะเป็นสไตล์ฝรั่ง ตอนนี้เราก็ใส่ แมสแล้วนะคะทุกคน <laughs> นกนกนก อ๋อ นี่จำชื่อได้แล้ว Paradise Cove Malibu เอาละค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวเราไปร้านอาหารกันค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในร้านอาหารกันนะคะ ร้านอาหารก็ชื่อว่า Paradise Cove Malibu นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเข้าไปดูร้านอาหารแล้วว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็พามาเดินดูบรรยากาศรอบๆของร้านอาหารนะคะ ก็จะมีจุดชมวิวให้ดูรอบๆนะคะ ก็จะมีบ้านพักตากอากาศเต็มเลยนะคะ แล้วก็แพงมากๆค่ะทุกคน
Did you want inside or outside dining?
You went outside?
Yeah, awesome.
Yeah, outside.
Outside? Okay, outside's gonna be the next coast stand over.
Oh, what is it then?
เราเลือกนั่งข้างนอกนะคะทุกคนก็เลยมา
Any.
รอเข้าทางนี้นะคะ
Follow me, please.
ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ อันนี้โซนนอกร้านนะคะ โอเค thank you ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศข้างในร้านนะคะ เมื่อกี้ข้างนอกร้านเนาะ ข้างในร้านก็ไม่ค่อยมีคนนั่งเท่าไหร่ ตอนนี้เขาอนุญาตให้นั่งข้างในร้านได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดู โซนด้านนอก แค่ไหน
Lo único que siento que lo van a tumbar bien.
Can I record around? Thank you. <laughs>
Cisco y yo también ya decimos.
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกต่อค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างนอกนะคะ อันนี้จากที่เราถ่ายจากตรงนู้นนะมาทางนี้ อันนี้เป็นร้านแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปสั่งอาหารกันค่ะ อันนี้เป็นเมนูนะคะ ทุกคนจะเป็นอาหารเช้าเมนูอาหารเช้า American breakfast นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน่ารักน่ารักทิชชู่น่ารักน่ารักจากร้าน Paradise Cove Beach Cafe นะคะทุกคน ก็บรรยากาศภายในร้านค่ะ อันนี้ทานนอกร้านนะคะ ค่ะทุกคนตรงนี้ก็เป็นมุมสวยๆของร้านนี้นะคะ
You can give me a juice.
อยู่นี่ <laughs> ไปแล้ว
What?
เดี๋ยวที่ไม่
You dirty it already.
Pop down before
ใช่ทุกคนทุกคนเมื่อกี้คุยกับแฟนนะคะ ก็คือร้านอาหารที่แคลิฟอร์เนียนะคะที่นี่นะคะมาริบูเนี่ยก็คือเวลาเรามาทานที่ร้านนะ ค่าจอดรถไม่ได้ฟรีนะคะ ทุกคนค่าจอดรถไม่ได้ฟรีเลย ก็คือถ้าอยู่นี่ถ้าทานอยู่ที่ร้านประมาณ 4 ชั่วโมง ก็คือจ่าย 10 ดอลลาร์นะคะ300นะคะ แต่ถ้าเกิน 4 ชั่วโมงจ่าย 50 50 ดอลลาร์ right my love over 4 hour เนาะแพงมากๆ 5 35 1,500นะคะทุกคนไทยเนาะเมืองไทยเราไม่ต้องมาเสียค่าจอดรถประมาณนี้ แต่ที่นี่แบบไป เวลาเราเข้าเมืองเข้าไหนก็แล้วแต่ยิ่งเข้าไปในเมืองยิ่งตัวเดียวค่ะ ไม่มีที่จอดรถฟรี ก็มีแต่เสียเงินทั้งนั้นเลยทุกคน
Yeah, this kid has to bring these little shits over.
แพงอ่ะเออค่าจอดรถที่นี่แพงมากๆค่ะ อาหารมาแล้ว ค่ะ
Okay, thank you though. All right. All right.
Wow, have a lot.
Enjoy.
Thank you so much.
I have to give you a lot of salad.
โอ้
Thank you.
เช่ไง
Little ketchup? You want, yeah, for the potatoes, probably, yeah.
อันนี้เป็นเมนูของเรานะคะ ว้าว ได้เยอะมากเลย ทุกคน
Oh, wow, look at yours.
ทุกคน
Mmm.
อาหารมาแล้วนะคะ ได้เยอะมากๆเลย
Mmm. It's good.
How I can eat it, my love?
Well, eat it. What do you mean how you can eat?
Because no, because it's hard for my feet and my teeth.
Why is it?
อืม อืม อร่อย
Phoenix, give them some space, please.
เขาใ
You know what?
ช้เครื่อง
อือฮึ
คิดเงินนะคะ ที่โต๊ะเลยนะคะ ให้ลูกค้าปริ้นออกมาได้เลยนะคะ ก็วันนี้กินไป 59.31 ดอลลาร์ค่ะ ก็มีห่อกลับด้วยนะคะ ตอนนี้เราทานเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินรอบๆร้านค่ะ เขาก็อนุญาตให้เดินรอบร้านได้นะคะ ก็จะมีชายหาดให้เดินนะคะ เดี๋ยวไปดูรอบๆกันค่ะ โอ้ทางไหนเนาะทางออก ข้าม ก็เป็น ข้างนอกค่ะ เด็กๆก็จะมาเล่นกันนะคะ อ๋อ อ๋อเหรอ One, two, three. ก็เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆนะคะ เมื่อกี้เขาก็ให้ถ่ายรูปให้นะคะทุกคน ก็มีสาหร่ายขึ้นมานะ ที่เปื้อนๆนี่คือเป็นสาหร่ายทะเลนะคะทุกคน มีนี่ที่นั่งให้มีเขามีที่ให้นั่งอาบแดดด้วยนะคะ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นส่วนน่าจะเป็นส่วนของทางร้านหรือส่วนของทางหาดที่เขาจัดนะ อ้าวตายละออกไปไม่ได้ <laughs> เขากั้น <laughs> ก็จะเป็นที่ เขากั้นไว้นะคะ เมื่อกี้เอาแล้วก็มีอ่ะ สวยค่ะ ถ้ามาที่ร้านเนี้ย นั่งแบบ ชมพระอาทิตย์ตกแล้วก็ เอ้ยพระอาทิตย์ขึ้นเนาะก็ชมน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะบรรยากาศดีมากเลยอุ้ยตายละ <laughs> ทุกคนเปียก เปียก ดีนะใส่รองเท้า <laughs> โอ้ย เย็น เย็นเลย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ก็วันนี้พามาเที่ยวที่แล้วก็มาชมสถานที่ที่มาลิบูนะคะ แล้วก็พามาร้านอาหารนะคะ แล้วก็ร้านอาหารที่เนี่ยแนะนำให้มาเลยค่ะแล้วเพราะว่ามีทิวทัศน์นั่งสามารถนั่งแล้วก็ชมบรรยากาศอาบแดดแล้วก็ชมทะเลนะคะ แล้วก็ชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า แบบบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ แบบ หาดดูสวยดูสวยอยู่นะคะ ดูสวยกว่าหาดอื่นๆ เพราะว่ามันเสียตังค์เนาะ <laughs> มันมีเสียตังค์ด้วยนะคะ ก็ยังไงขอฝากคลิปฝากช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Malihom in USA คนไทยในแคลิฟอร์เนียด้วยนะคะทุกคนวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปพร้อมกับบรรยากาศสวยๆนะคะ น้ำทะเลใหม่แล้วค่ะ เปียก